สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เมนูเส้นๆ นะพี่น้อง เด็กเส้น วันนี้เป็นเด็กเส้นหนึ่งวันนะจ๊ะ อ้ายลาวกินหยัง
เกาเหลาเนื้อ
เกาเหลาเนื้อพี่น้อง น้องวีนั่งอยู่ทางใต้เด้อจ้ะ เพราะว่าที่ได้ถ่ายคลิปเห็น ถ้านั่งทางเทิงบ่ค่อยเห็นปานใด ก็เลยปรับมุมกล้องเล็กน้อย กินกะอันนี้ แกะบ่ได้ แกะให้แน่ อ๋อ แกะห่อใหม่ วุ้นเส้นเด้อจ้า วุ้นเส้นเนื้อ มาตักเนื้อเปื่อยอยู่บ้านเจ้าของใส่นะพี่น้องเนาะ ตัวประกอบของเขา แคบหมู ถ้วยนี้ 30 บาทหนึ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นให้หลายหลาย แซ่บ กินแบบบ่เว้าบ่จาเลยเนาะพี่น้องเนาะ หิว ทางหลังก็บ่เว้าบ่จาคือกัน หิวจ้ะพี่น้อง
เบาหวานได้กินแล้ว อิ่มแล้วครับ หิวแฮงมื้อนี้ คนสวย
ฟินเลยพี่น้อง เนื้อเปื่อยยั่วๆ จ้าดิ <laughs> เฮ็ดคือเพิ่นน่ะนะ ฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ลูกชิ้นเพิ่นเนี่ยเป็นลูกชิ้นเอ็นเนื้ออย่างดีเลยพี่น้อง เห็นปะ ชิ้นเอ็นเนื้ออย่างดี อันนี้กะประมาณเที่ยงๆ ฝนก็สิมาแล้วพี่น้อง ว่าแต่เที่ยงปุ๊บนี่มาปั๊บโลด เทใส่เบิดโลดนะพี่น้อง หลายปานนี้กินจั่งใดสิเหลือเนาะ <laughs> ดีอยู่พี่น้อง บ่สั่งพิเศษ แต่ 30 บาทยังกินสิบ่เบิดเนาะ <laughs> เสียงดูด ลูกชิ้นนี่น้องบีสิมักกินทีหลังหมู่เลยจ้ะพี่น้อง ของอร่อยต้องไว้กิน อิหยังเกาะ ของอร่อยต้องไว้กินตอนสุดท้าย ตบท้ายด้วยลูกชิ้น อร่อย <laughs> เฮ็ดคืออันพี่โชเล่ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องบีพร้อมเด้อจ้า สวัสดีจ้า